แหนมปุ๊กค่ะ
แหนมปุ๊กนะฮะ
ปุ๊กไก่แหนมเนี่ยซี่โครงหมูอ่อนนะกระดูกกระเดี่ยวเคี้ยวได้ด้วย
อ๋อมีอะไรบ้างครับ เนี่ยแหละฮะ
อร่อยมากอ่ะถ่ายไปนานๆน่าทานขายดี
ครับ นี่ฮะ ครับและนี่เอ็นข้อไก่
กินอย่างข้าวเหนียวก็เลิศ
นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Travel Guru Thailand นะครับช่องของคนชอบกินและรักการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ผมได้ยินมาว่าที่ตลาดกกทฮะ เพิ่งเปิดบริการแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เพิ่งเปิดเป็นอาทิตย์แรกนะครับหลังจากที่เหตุการณ์โควิด -19 นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าหลังจากที่เปิดมาแล้วเนี่ยตอนนี้มีอะไรขายบ้างแล้วก็มาอัปเดตตลาดให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามไปเที่ยวด้วยกันเลยครับ นี่ ทุกคนที่จะมาที่ชุมชนอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับต้องป้องกันทั้งตัวเองและผู้อื่นครับ ดังนั้นเราไปเที่ยวกันเลยครับ บริเวณที่จอดรถนะครับก็ขับเข้ามาข้างในนิดนึงนะครับก็มีที่จอดมอเตอร์ไซค์ รถยนต์นี้เข้ามาจอดได้นะครับจะจอดอยู่ฝั่งนู้นแต่อาจจะเดินเข้าไปเล็กนิดนึง ไปเที่ยวด้วยกันเลยครับ นะครับหลังจากผ่านขั้นตอนการตรวจคัดกรองนะครับในขั้นแรกนะครับก็มีการล้างมือมีตรวจอุณหภูมินะครับมี ให้บริการเจลแอลกอฮอล์นะครับก็มีติดสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูตั้งแต่ซอยแรกกันเลยครับ โซนฝั่งแรกนะครับก็จะเป็นโซนของกินนะครับ ฝั่งนี้เป็น เคฟญี่ปุ่น ครับแล้วก็มีผลไม้ ครับ ฝั่งนี้ก็มีกระเพาะปลา ข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวนะฮะ นี่ร้านอะไรนะฮะตำส้มตำชัยภูมิ มีขนมหวานนี่มีไก่ทอดนะครับ
พี่ทานอะไรซี่โครงหมูไหมอร่อยนะ
นะฮะ เดี๋ยวเดินกลับมาทานครับเดี๋ยวขอเดินดูสำรวจก่อนนะฮะ
ยอด ได้รีวิวเลย
ครับ
บอกร้านนี้อร่อยสุด
<laughs> ชื่อร้านอะไรฮะชื่อร้านอะไรครับ
ค่ะแหนมปุ๊กค่ะ
แหนมปุ๊กนะฮะ
ปุ๊กไก่แหนม เนี่ยซี่โครงหมูอ่อนนะกระดูกกระเดี่ยวเคี้ยวได้ด้วย
อ๋อมีอะไรบ้างครับ เนี่ยแหละฮะ
อร่อยมากอ่ะถ่ายไปนานๆน่าทานขายดี
ครับ นี่ฮะ ครับและนี่เอ็นข้อไก่
กินอย่างข้าวเหนียวก็เลิศ
นะแล้วก็มีปีกกลางไก่เนาะ
ค่ะค่ะไก่ปีกกลางอร่อยพี่
ได้ ครับ ฮะ
มันเป็นแหนมไงมันไม่ได้เป็นไก่ธรรมดา
อ๋อมันก็จะมีเปรี้ยวๆนิดหน่อย
ใช่ใช่อร่อยกินกับพริกก็สุดยอด
โอเคฮะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ <laughs> ต่อกันครับ ร้านนี้ชื่อร้าน ยำสองหอยนะครับอ๋อขายที่ตะวันนากกท มีอะไรบ้างครับมีหอยแครงแล้วก็มีหอยนางรมอ่ะฮะ ตอนนี้มันยัง ไม่ได้ค่ำมากนะครับ คนที่มาเดินก็เลยยังไม่เยอะ ร้านยำรวย หมึกย่างมหาชนคนร้อยเอ็ดนะครับ
ไก่ทอดไหมคะ เรียกได้รวมได้จ้า
ครับ มีร้านไก่ทอดนะครับครั้งนี้ ขนมไข่กรอบ อันนี้ไก่ทอด มีข้าวหมกไก่ ร้านครกใหญ่ครับส้มตำ มีร้านทาโกยากิ นี่มีอาหารญี่ปุ่น ยำขนมจีนเส้นสด มีปิ้งย่างหม่าล่า อ๋อมีหลายซอส มีปลาหมึกย่างนะครับ มีขนมเค้กน่ากินดี มียำปูม้า มีหมี่โคราชนะครับฝั่งนี้ อันนี้เป็นข้าวยำไก่แซ่บ ซูชิฟูจิซังนะครับ เยอะแยะเลย นี่เป็น เกี๊ยวทอดไส้กรอกทอด โอ้นี่หอยทอดกระทะร้อนนะครับชื่อร้านอะไรฮะนิยมหอย อันนี้จะมี หอยทอดนะครับ ทะเลทอด นี่ใช้หอยแมงภู่ ใช้หอยนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะชิลีป่ะ หรือนิวซีแลนด์ มีปลาหมึกมีกุ้งนะครับ40 บาทชุดหนึ่ง อันนี้เป็นเฉาก๊วยนะครับบุฟเฟ่ตักเครื่องเองได้ ร้านนี้ขายสลัด เกี๊ยวเล้งแกงคั่วไก่บ้าน มาดูซอยที่สอง ซอยที่สองนี้ก็จะเป็นฝั่งหนึ่งเป็นของกินนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ก็จะมี ร้านยำ ปลาหมึกย่างไข่ปลาหมึกย่างนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพวกเคสโทรศัพท์ อันนี้เป็นหัวหมูต้ม อันนี้เป็นซูชิเบิร์นไฟ
ได้จ้า
อันนี้ชิ้นละ10 บาทนะครับซื้อ10 แถม 1
ใช่ครับ 10 บาทได้จ้ะ
ชิ้นก็ไม่เล็กนะครับเนี่ย อันนี้จะมีอะไรบ้างครับอันนี้เป็น
อันนี้เป็นโคขุนครับ อันนี้เป็นเบคอน
เดี๋ยวกันนะฮะ
อันนี้เป็น
มีโคขุน
สันคอ
เบคอน
หมูตัวนี้
สันคอหมู
อันนี้เป็นแฮมดอลลี่ซาบะ
ฮะ
แล้วก็แซลมอนสดครับ
แฮมดอลลี่ซาบะแซลมอนสดโบโลน่า
แล้วก็โบโลน่าครับ แล้วมีปูอัด
ครับ
มีหลายหน้าครับ15 หน้า
อ๋อครับผม แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบกินแบบสดอะนะก็จะมีนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ครับ ฝั่งนี้ก็เสื้อผ้านะครับ น้ำอ้อยสด มีกุ้งเผา ครับอันนี้260ครับ200 160ต่อกันเลยนะครับ สินค้าก็จะมีอันนี้ก็เป็นพวกหมูทอดต่างๆ ขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยไก่ อันนี้ขนมจีน มีไข่ปลาหมึกทอดด้วย ไม่ได้กินนานแล้วเดี๋ยวต้องวนมาจัดสักหน่อย ครับ นี่เป็นไข่ทรงเครื่อง เป็นไดฟุกุ อันนี้ข้าวเกรียบ มี หอยแครงลวกนะครับโลละ170ครึ่งโล90 บาท <laughs> มีสลัดผัก เมื่อกี้พ่อค้าแซวนะครับบอกว่าหอยใหญ่นะร้านนี้
เสื้อยืดอันเทเลีย แต่หมา
อันนี้ก็เป็นหม่าล่านะครับ ปิ้งย่าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า เป็นกระเป๋า มีไข่ไก่ขายด้วย แผงละ75 บาทอันนี้แผงละ79 บาท ตอนนี้ของก็ยังมาขายไม่เต็มร้อยนะครับ แต่ก็เยอะแล้วนะครับประมาณสัก 60% ได้ ถ้าใครจะมาก็มาได้นะครับช่วงนี้ คนยังไม่เยอะยังไม่แน่น มาโซนที่2นะครับอันนี้ซอยที่3ก็จะเป็น เสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าเป็นกระเป๋า มีเครื่องสำอางบ้างประปรายนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเสื้อผ้า มีกางเกงยีน นี่รองเท้าครับ ของก็ยังเรียกว่ายังไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะ แต่ก็เดินได้แหละเพลินๆ เดินคนเดียวมันก็จะเหงาๆนิดนึงเนาะ เดินกันต่อ ตรงนี้เป็นรองเท้า มือหนึ่งมือสองไม่แน่ใจเหมือนกัน แคนตัสนะครับ เดี๋ยวเราเดินวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังเหลืออีกซอยสองซอย นี่ก็ รองเท้า นี่ก็เป็นรองเท้ามือสองนะครับ นี่ก็รองเท้ามือสองเหมือนกัน เลือกดีๆก็ได้สวยๆนะจริงๆแล้ว นี่ก็ อุปกรณ์โทรศัพท์นะครับ เหลืออีกซอยหนึ่ง โอ้ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้เห็นก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปกันแล้วครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ